สวัสดีครับ เราจะมาสาธิตการเปลี่ยนชุดแปรงถ่านไดสตาร์ทของ Suzuki Shogun นะครับ เนื่องจากว่าได้รถคันนี้มาในราคาไม่สูง แต่ว่าอะไหล่ส่วนใหญ่เสียหายต้องเปลี่ยนหลายชิ้น และหาข้อมูลในเน็ตหรือใน YouTube ได้ค่อนข้างน้อยมาก ไหนๆจะทำแล้วก็ เราถ่ายมาแชร์ความรู้กันแล้วกันนะครับถ่านแท้ชุดหนึ่งก็100กว่าบาทนะครับ มีตั้งแต่120ถึง180แล้วแต่ร้าน นะครับ ในชุดก็จะประกอบไปด้วย ตัวแปรงถ่าน2ชิ้นนะครับ O-ring แล้วก็สปริงดัน แปรงถ่านเท่านั้นเองครับ ทีนี้มาสังเกตถ่านเดิมที่เราต้องเปลี่ยน ดูจากความหนานะครับถ่านเดิมนี่หมดสภาพแล้วบางมาก บางจนไม่สามารถทำงานได้ละ ถ้าเทียบกับถ่านใหม่ นะครับ เรามาเริ่มกันเลย ก็ ตัว body ของไอตัว ไดสตาร์ทเราทำความสะอาดไว้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาไล่ดูตอนแกะเราก็พยายามจำนะครับ ว่าชิ้นไหนเป็นยังไงบ้าง เพื่อให้ประกอบกลับแล้วทุกอย่างกลับเข้าสู่ที่เดิมได้ นะครับ ก็ใส่เข้ามานะครับ ในตัว housing เขาแล้วก็ใส่ O-ring รุ่นนี้ไดอยู่ด้านล่าง ซึ่งโอกาสที่น้ำจะเข้าค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงหัวไดที่ต่อกับห้องเครื่อง น้ำมันจะเข้าได้ถ้าซีลรั่ว ก็จะเป็นสาเหตุให้น้ำมันเครื่องแห้ง แล้วก็ กระเดื่องหรือวาล์วพังไปด้วยในตัวนะครับ ตรงนี้เราใส่แหวนไฟเบอร์2ตัวนะครับ แหวนไฟเบอร์ก็ทำหน้าที่กันช็อตเนี่ยแหละครับ กันกระแสไฟมันวิ่งออกไปโดนตัว housing body ของเขานะครับ แล้วก็ล็อกด้วยน็อต6มิลเบอร์10ครับ ทีนี้เราก็มาดูไอ้ตัว ขาเขานะครับว่าต้องใส่เหลี่ยมไหน ก็จะมีเหลี่ยมของเขาเองอยู่แล้ว แต่ก่อนที่จะใส่ขาต้องใส่ตัวแผ่น นะครับไฟเบอร์เพื่อรองแปรงถ่าน การแปรงถ่านไปช็อตกับตัว housing เขานะครับ ครับ โอเค แล้วก็ตามด้วยน็อตเล็กน็อตน้อย แล้วก็แหวนของเขาพวกนี้ ตอนล้างระวังมันหาย เพราะว่า ถ้าหายแล้วบางทีศูนย์ไม่มี เราต้องไปหาตามร้านน็อต ซึ่งน็อตไซส์เล็กๆก็บางทีก็ หายากเหมือนกัน นะครับ ในกรุงเทพนี่จะหาง่ายหน่อย แต่ถ้าต่างจังหวัดผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าร้านน็อตเขาจะมีน็อตแหวนพวกนี้ครบหรือเปล่า ทางที่ดีอย่าให้มันหายเป็นดีที่สุดครับ เพราะเบิกศูนย์ก็ไม่มี มันต้องขายมาทั้งลูก ลูกหนึ่งก็ 3,000 กว่าบาท คาไว้ก่อนอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ เพราะเราต้องขันสองข้าง ครับ แปรงถ่านอีกข้าง ตัวนี้ก็จะยึดน็อตเช่นเดียวกัน ใส่ถุงมือทำงานยากนิดนึงนะครับ สังเกตว่าเขาจะมีร่องขาเราก็ใส่ให้เขาเข้าที่เข้าทางนะครับ ตามร่องขาของเขา นี่พอเข้าที่แล้วเราก็มาไขแน่นครับ ไขไล่สองข้าง ครับ ก็ตามด้วยสปริงนะครับ สปริงก็ใส่เข้าไปด้านในของตัวแปรงถ่าน นะครับ ยัดเข้าไปก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะดันสู้มือเรา แล้วก็ตามด้วยแปรงถ่านนะครับ ใส่เข้าไป ในร่องสปริง ก่อนที่จะเอาตัวแกนไดใส่เข้ามาอีกทีนึงนะครับ ก็เป็นอันจบ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ หลังจากที่เราแนะนำวิธีการใส่แปรงถ่านแล้วมีคนสงสัยว่าอ้าวแล้วสปริงมันดันถ่านออกตลอดเวลาเราจะทำยังไงดี วิธีที่ง่ายนะครับ ก็ เอาลวดรัดไว้เลยนะครับ รัดตัวขั้วแปรงถ่านไว้กับตัวหูข้างหนึ่งของได สังเกตตัวถ่านมันสามารถจะเด้งเข้าเด้งออกอย่างนี้ได้เนื่องจากมีสปริงกดตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าเราไม่รัดไว้การจะใส่ทุ่นเข้าไปเลยมันคงทำได้ยากนะครับ เพราะพื้นที่มันจำกัด เราก็รัดไว้หนึ่งข้างอีกหนึ่งข้างเราสามารถใช้นิ้วนะครับเขี่ยไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาตัวทุ่น นะครับ ใส่เข้าไปได้เลย เข้าละ ซึ่งมันจะง่ายมาก นะครับ หลังจากนั้นเราค่อยมาถอดลวดตัวนี้ทิ้งนะครับ เพื่อให้ตัวถ่านมันออกมากดและสัมผัสตัว ขั้วของไดได้เต็มที่ ก่อนจะประกอบตัวแม่เหล็กแล้วก็ตัวหัวต่อไปนะครับ วิธีการนี้ก็ ค่อนข้างยังง่ายแล้วก็สะดวกดีเหมือนกันในการทำคนเดียวไม่ต้องมีคนมาช่วยจับ ครับผม